เป็นสิวที่หลังนี่เป็นคนสกปรกไม่อาบน้ำหรือเปล่าคะ
จริงๆก็ อาจจะมีส่วนอาจจะไม่ทั้งหมดเขาไม่ใช่คนสกปรกหรอกแต่ว่าบางทีอ่ะมันเขาเรียกว่ามันมีแบคทีเรียแล้วก็เซลล์ผิวที่มันตายแล้วนะคะแล้วก็ไขมัน มันมาเอ็กกันมันก็จะทำให้เกิดสิวต่างๆนานาขึ้นมาได้นะคะบางคนก็แบบเอ้ยรักษาก็แล้วทำอะไรก็แล้วทุกอย่างความสะอาดก็แล้วแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เรามองข้ามไปเลยก็คือกรรมพันธุ์บางคนก็จะมีความเป็นแบบว่าเออพ่อแม่ปู่ย่าตายายเคยเป็นแบบสิวเยอะมาก่อนก็จะส่งผลตกทอดถึงลูกหลานได้นะคะหรือแม้แต่การแบบเสียดสีใส่เสื้อผ้าที่รัดแน่นเกินไปแล้วไปเจอพวกแบคทีเรียอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไปกระตุ้นทำให้เกิดสิวที่หลังได้เหมือนกันบริเวณหลังเราเนี่ยมันจะมีต่อมไขมันเยอะนะคะเยอะกว่าบริเวณอื่นๆเนี่ยพอมันมีต่อมไขมันเยอะฮอร์โมนการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปคนท้องหรือคนที่แบบเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นนะคะการรักษาความสะอาดอันนี้ก็สำคัญที่แต่งไทยถามเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเราไม่รักษาความสะอาดเพราะเราคิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปตามพันธุกรรมไม่ต้องไปดูแลจริงๆอันนี้คือก็คือผิดนะคะเราก็ต้องรักษาความสะอาดด้วยฆ่าเชื้อสิวนะคะรักษาสิวพวก บี เอช เอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถช่วยได้ไปลดเชื้อแบคทีเรียต่างๆทำให้สิวที่หลังเนี่ยลดลงได้นะคะฉะนั้นคนที่เป็นสิวที่หลังก็ไม่ต้องกังวลนะเชื่อว่าถ้าเรารักษาความสะอาดดีพอเนี่ย พวกแบคทีเรียอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงนะคะการเกิดสิวที่หลังก็จะลดลงไปนั่นเองค่ะ